สวัสดีครับ วันนี้ครัวปึงปังมีเมนูพิเศษที่จะมาฝากครับผม มันพิเศษยังไงครับผม เพราะมันเป็นเมนูที่ทำมาจากกัญชา เป็นเมนูฟิตตูชินี่กัญชาซอสไก่โบโลเนสครับผม ส่วนผสมของผมก็มีเส้นฟิตตูชินี่กัญชาครับผม ถ้าใครอยากจะรู้ว่าเส้นฟิตตูชินี่กัญชานี่ทำยังไง ให้ดูที่ลิงก์ข้างบนของผมเลยนะครับ ส่วนผสมของซอสไก่โบโลเนสของผมก็มีกระเทียม มีหัวหอม มีขึ้นช่าย แครอทมะเขือเทศสด เนื้อไก่ ออริกาโน ใบกะวาหรือ bay leaf แล้วก็ใบไทม์ครับ แล้วก็มี tomato paste หรือซอสมะเขือเทศเข้มข้นครับ ต่อไปผมจะมาสาธิตวิธีการต้มเส้นฟิตตูชินี่กัญชาของผมครับ คือผมต้มน้ำให้เดือด แล้วก็ผมก็จะใส่เกลือลงไปครับ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปครับ อันนี้ผมใส่น้ำมันนี่เพื่อให้มันเวลาต้มแล้วเนี่ยเส้นมันไม่ติดกันครับ หลังจากน้ำเดือดแล้ว ผมจะใส่เส้นฟิตตูชินี่ลงไป แล้วก็นับ1ถึง10 ก็พอครับผม อันนี้น้ำเดือดแล้วผมก็จะใส่ฟิตตูชินี่ลงไปเลยครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เทคนิคในการต้มเส้นฟิตตูชินี่กัญชาของผมครับ หลังจากผมต้มเส้นฟิตตูชินี่กัญชาเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะนำมาผัดกับเนยก่อนครับ อันนี้ก็หอมแล้วผมก็จะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยครับ ผมก็จะใช้กระทะใบเดิมเนี่ยผัดซอสโบโลเนสไก่เลยครับ ผมก็จะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย ใส่กระเทียมสับ หัวหอม ผมผัดให้หอมก่อนครับ มันเริ่มหอมแล้วผมก็จะใส่แครอทลงไปครับ วันนี้ผมแผ่นแครอทเป็นลูกเต๋าเล็กๆครับ ผัดได้ที่แล้วผมก็จะใส่เนื้อไก่บดครับ ไก่เริ่มสุกผมก็จะใส่เครื่องเทศลงไปครับผมใส่ใบไทม์ แล้วก็ใบกะวานแล้วก็ใบออริกาโน่ครับ ตอนนี้ผมก็จะเพิ่มสีสันของซอสให้มันน่ารับประทานยิ่งขึ้นผมก็ใส่มะเขือเทศเข้มข้นครับหรือเรียกว่า tomato paste ครับ หลังจาก ผัดเข้ากันดีแล้วผมก็ใส่มะเขือเทศสับลงไป อันนี้มันจะแห้งลงแห้งผมก็จะใส่น้ำลงไปเล็กน้อยครับจะได้กระทะมันไม่ไหม้ครับ อันนี้ไก่ก็สุกเรียบร้อยแล้วผมก็จะปรุงรสด้วยพริกไทยครับ แล้วก็เกลือครับ สุดท้ายก็ใส่ขึ้นช่ายครับสับลงไปครับ อาหารฝรั่งหรืออาหารยุโรปเนี่ยส่วนมากเครื่องปรุงเขาของตายเลยมีแค่เกลือกับพริกไทยเท่านั้นครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ผมตักเสิร์ฟเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับเมนูฟิตตูชินี่กัญชาซอสไก่ครับผมคลิปหน้าครัวปึงปังจะมีเมนูอะไรมาฝากอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดกับเมนูใหม่ๆของครัวปึงปังครับสำหรับวันนี้ลาก่อนนะครับบ๊ายบาย